วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประจญ ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย มอบหมายนายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานติดตามและประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ COVID สิบเก้า ณ ห้องประชุมพญาพิภักดิ์ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดเชียงราย เพื่อให้ทราบถึงสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ COVID สิบเก้า สรุปข้อสั่งการจาก ศบค และ ศบคมท รวมถึงแนวทางยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ COVID สิบเก้า ณ สถานการณ์ปัจจุบัน โดยนายขจร วงศ์สวย แรงงานจังหวัดเชียงราย มอบหมายให้นายเดชณรงค์ มูลพร้อม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้